สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับช่องของหงมากดติดตามกดหัวใจนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย วันนี้เนี่ยหงก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์นะ รวมถึงการงานการเงินโชคลาภด้วย ให้กับชาว วันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครที่ยังอยากได้หนังสือนะคะ ก็ สามารถที่จะติดต่อหงเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ให้เอาไว้นะคะ ก็คือเข้ามาทางแอด LINE ID นะคะ มาที่หง14นะ รบกวนนะคะ เพราะว่าหงจะได้ รวบรวมที่เดียวนะคะ ใครที่ส่งที่อยู่มาตาม YouTube คอมเมนต์นะคะ หรือตามคอมเมนต์ในเฟซนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ อาจจะไม่ได้ไปดูนะคะ แต่ว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวหงจะไปตามเก็บนะ คือหนังสือยังมีนะคะ เป็นประวัติของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเล่มหนามากตอนนี้นะคะ ก็อยากจะส่งต่อให้เพื่อนๆ แต่ว่าไม่เป็นไร ใครที่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหงจะทำเป็นหนังสือเสียงให้เข้าไปฟังกันนะคะ จะได้ไม่นอนฟังไปก็ได้ เวลานอนเปิดฟังไปนะคะ ถ้าไม่ได้หนังสือหนังสือไม่พออย่างเงี้ยก็ สามารถที่จะฟังจากหนังสือเสียงได้ แต่ว่าขอเวลานิดนึงนะคะ อาจะพยายามหาเวลาไปทำตรงนั้นนะ วันนี้นะคะจะมาดูชาววันอังคารนะ ต้องบอกก่อนเลยชาววันอังคารเนี่ยก็เสน่ห์แรงเหมือนกันนะ เสน่ห์แรงมากๆนะคะ เสน่ห์แรงจริงๆนะ หงขอดูเป็น3กรณี3ลักษณะละกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือนะ ความรักของชาววันอังคารตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับคุณเองอาจจะไม่ได้มีความรักแค่กับคนคนเดียวนะคะ คุณเองอาจจะมีใครบางคนนะ ที่คุณชอบนะคะแอบไปชอบเขาอยู่นะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีคนที่เขามาชอบคุณ แต่คนที่เข้ามาชอบคุณเนี่ย คุณเองอาจจะไม่ได้ชอบเขานะคะ เข้าตำราประมาณแบบว่าที่ชอบไม่ได้รัก ที่รักไม่ได้ชอบอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมนะ หง <laughs> อาจจะงงๆเองนะ ก็คือคนที่เราชอบเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ได้ชอบเรานะคะ แต่คนที่เราไม่ได้ชอบเขาอ่ะ เขาก็มาตามตื้ออะไรอย่างเงี้ย เข้าหาเรานะคะ เพราะช่วงนี้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีคนมาเข้าหามาขายขนมจีบเยอะมากเลยนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็มีคนเก่าๆนะ คนเก่าๆที่อาจจะเลิกอาจจะจบกันไปแล้วเนี่ย มีแนวโน้มที่อาจจะกลับมาคืนดีกันอีกนะคะ มีแนวโน้มที่อาจจะกลับมาคืนดี แล้วก็กลับมาคุยกันรู้เรื่องอีกนะนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นเป็น The World ด้วยนะ ก็อาจจะกลับมาคืนดี หรือใครที่ตอนนี้กำลังโกรธกับแฟนนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาตินะ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด นะหรือเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ถิ่นที่เดียวกับคุณนะคะที่คุณรู้สึกว่าตกลงจะยังไงทำไมเงียบไปอะไรประมาณแบบนี้เนี่ยนะคะหรือโกรธกันบล็อกกันเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะมันจะมีแนวโน้มหมุนกลับมาเจอกันอีกหรือกลับมาคืนดีกันนะโดยเฉพาะคนที่มีพลังงานเก่าๆคนเก่าๆนะคะมันมีไพ่ judgment นะอาจจะได้กลับมาคืนดีกันอีกนะคะหลายกรณีมากนะคะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย นะเป็นเรื่องของความรักส่วนใหญ่เลยนะเป็นไพ่นะคะเพราะฉะนั้นนะ ความรักในช่วงนี้นะคะโอเคมันอาจจะยังไม่ได้สมหวังดังที่ใจคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่า ยังคลุมเครืออยู่นะคะยังคลุมเครืออยู่ไม่รู้จะยังไงนะก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าหงมองว่าไม่ว่าคุณจะไปชอบคนที่เขาไปแอบชอบใครก็ตามหรือมีใครมาจีบคุณนะหรือคนเก่าจะกลับมาก็ตามแต่ผลสรุปหรือว่าแนวโน้มการพัฒนาความรักของคุณเนี่ยมันก็จะไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคนะคะเพราะว่าตำแหน่งไพ่เนื้อคู่อ่ะตำแหน่งคู่ของเดือนนี้มันเป็นไพ่ The World นะก็จะได้มีการเจอกันใครที่คุยต่างกับต่างชาติก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาเจอกันนะคะเนี่ยไพ่มันขึ้นเป็น Judgment ไพ่ The World นะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะที่ไม่ได้เจอกันนานๆหลายๆปีแล้วนะคะก็จะหมุนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่ไปแอบชอบเขาเนี่ยเขาก็ชอบคุณนะเขาจะชอบตอบคุณแต่ทีนี้มันอยู่ที่คุณเลือกนะคะคุณจะเลือกคนไหนก็แล้วแต่นะใครที่ไม่ชอบก็ปฏิเสธเขาไปนะคะอย่าไปหลอกเขาหรือว่าอย่าไปให้ความหวังเขานะคะ ก็สมมติว่าถ้าคุณสมหวังแล้วคนที่เขามาตามชอบคุณนะคุณก็บอกเขาไปว่าคุณมีแฟนแล้วนะคะมันจะได้จบนะไม่งั้นมันจะมีปัญหานะคะไม่งั้นมันจะอีลุงตุงนางนะชาววันอังคารนะคะความรักเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนื้อหอมมากๆนะมีทั้งคนเก่าคนใหม่คนที่ไม่ได้ชอบนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแนวโน้มการพัฒนาของความรักเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีใครที่คุณไปรักเขาเขาก็จะรักตอบคุณนะคะถึงแม้ว่าจะไปแอบชอบก็ตามนะ นะคะอันนี้มันก็อยู่ที่คุณนะ ใครบางคนก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะอันนี้หงก็ไม่ได้มีอคติอะไรนะเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนะคะความสุขความทุกข์นะคะมันก็อยู่ที่ตัวคุณคุณเป็นคนตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความสุขละกันเลือกในทางที่คุณมีความสุขแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็ความรักค่อนข้างที่จะ ออกมาในแนวลักษณะนี้นะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะมองสำหรับคนที่ทำงานประจำนะงานประจำเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะออกจากงานมีเกณฑ์ที่อยากโยกย้ายหรือว่าถ้าคุณไม่ออกจากงานมีเกณฑ์ที่เขาจะปรับ ตำแหน่งนะคะมีการโยกย้ายแผนกเขาเรียกว่าอะไรอะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในองค์กรของคุณนะคะยังไงก็ตามคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะโอเคมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบหรือได้เงินนะคะตามที่คุณต้องการแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่คุณไม่ต้องกังวลนะเพราะว่า โอเคมันอาจจะเป็นทุกข์มันอาจจะไม่ชอบแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะคะมันจะนำเงินมาให้หรือจะทำให้คุณเนี่ยมีโชคนะหงก็ต้องมองแบบนั้นนะคะเพราะว่าแต่ว่าโอเคใครที่แบบไม่ happy ตอนนี้ในเรื่องงานเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ชอบต้องย้ายที่หรือไม่ก็ต้องไปทำอาชีพเพิ่มหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะต้องมีตำแหน่งหรือว่ามีงานงอกออกมาอะไรประมาณแบบนี้นะมันทำให้คุณอาจจะโอเคนะกลุ้มนะคะคิดมากนะ แต่ก็ดีกว่าออกนะถ้าสมมติใครที่โอเคมีการปรับเปลี่ยนแต่ยังไม่ถึงขั้นออกนะหงก็มองว่ามันก็ยังไปต่อได้นะคะแล้วมันจะดีขึ้นนะมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่ามันขึ้นไพ่ judgment คือเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหมุนในทางที่ดีขึ้นเข้าใจไหมคะคือไพ่อันเนี้ยมันหมายถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันเป็นขาขึ้นเพราะมันมากับไพ่ดีนะมันมากับไพ่โชคลาภเพราะฉะนั้นอยากให้คุณอดทนไปก่อนนะคะอดทนนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะดีนะเดี๋ยวคุณจะไปเจอช่องทางที่ทำให้คุณนะได้เงินเพิ่มด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามอ่ะหงไม่อยากให้คุณแบบใช้อารมณ์นะต้องระวังอารมณ์ของคุณด้วยนะอย่าระเบิดอย่าแบบ เขาเรียกว่าไม่มีสตินะคะพอเขาบอกว่าเปลี่ยนปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยโมโหอาละวาดนะคะหรือว่าออกเลยไม่เอาแล้วอย่านะคะใจเย็นๆเพราะว่าไพ่ดีมันรออยู่นะไพ่โชคลาภมันรออยู่เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะนะสำหรับใครที่แบบหงุดหงิดกับเรื่องของงานประจำนะหรืองานมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่คุณไม่ชอบนะคะก็อดทนไปก่อนสำหรับคนที่ ทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานออนไลน์ทำฟรีแลนซ์นะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเงียบนะ นะคะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเงียบแล้วตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะคะค่อนข้างที่จะกังวลนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ถ้วยโดยเฉพาะคนที่ขายพวกอาหารการกินของกินเนี่ยนะช่วงนี้คนอาจจะบ่นของแพงนะคะหรือว่าไม่อยากจะใช้เงินเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงไปหมด แต่ว่าหงอยากจะบอกว่าการที่คุณจะแก้อันนี้สำหรับคนที่ขายของออนไลน์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการขายของส่วนตัวนะ อยากให้คุณน่ะกลับไปติดต่อลูกค้าเดิมๆเก่าๆลูกค้าเก่าคุณหรือลูกค้าที่คุณสนิทลูกค้าขาประจำนะคะที่เขาดีกับคุณน่ะที่เป็นลูกค้า คุยดีกับคุณหรือว่าคอยอุดหนุนคุณตลอดน่ะให้กลับไปหาคนเหล่านั้นนะคะเพราะเขาจะสามารถเนี่ยที่จะช่วยอุดหนุนคุณได้เป็นก้อนใหญ่นะอันนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าแก้ไขนะคะหงอยากจะบอกอันเนี้ยนะสำหรับเพราะว่าดูจากหน้าไพ่มันจะนิ่งนะแต่ว่าไพ่ถ้วยเนี่ยหงมองว่าคุณเองอาจจะ ไปขอหรือว่าไปติดต่อกับไปคุยกับกัลยาณมิตรของคุณลูกค้าเก่าของคุณที่อุดหนุนน่ะอาจจะเป็นคนที่รับของคุณไปขายอะไรอย่างเงี้ยว่าของหมดหรือยังกลับไปเช็คซิว่าจะสั่งของไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้กลับไปคุยกับคนเก่าๆนะกัลยาณมิตรของเราหรือว่าคนที่เขาดีกับเราเป็นลูกค้าที่เป็น loyal ลูกค้าที่ติดต่อกับเราตลอดให้ไปติดต่อตรงนั้นแล้วเขาจะนำเงินนำทองมาให้นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็น Wheel of Fortune อยู่อ่ะมันมีหนทางแก้ไขนะคะแล้วก็ส่วนคนที่มาถึงเรื่องโชคลาภก่อนนะ โชคลาภเนี่ยนะต้องบอกก่อนเลยว่าคนวันอังคารนะคะจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวนะหงถึงบอกว่ามันมีทางแก้ไขไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานขายไม่ได้เรื่องงานนิ่งๆงานโยกย้ายขายไม่ได้แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรไม่รู้อ่ะนะมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันแล้วก็ได้เงินก้อนมานะคะเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเนี่ยไพ่โชคดีมันขึ้นมาแบบกระทันหันนะคะแบบกระทันหันอาจจะมีใครก็ได้นะที่เขายืมเงินคุณไป ไอ้ที่คิดว่าไม่น่าจะได้คืนมันดันได้คืนนะคะหรือว่ามีคน ลูกค้ามาแบบคนเก่าๆที่ติดต่อไปอ่ะซื้อของล็อตใหญ่ก็ได้ถูกเสี่ยงโชคก็ได้นะคะมันอาจจะพลิกชีวิตคุณแบบเปลี่ยนแปลงแบบคนละขั้วเลยก็ได้นะคะต้องบอกแบบนั้นเลยเพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะมันจะชุบปุบปับฉับพลันอ่ะนะหรืออาจจะได้โชคจากพวกอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างก็ได้รับเหมาก็อาจจะมีงานเข้ามาเป็นเงินก้อนนะคะหรือว่าลูกค้าเก่าๆนะอะไรที่คุณเคยติดต่อดำเนินการไว้ค้างเอาไว้เนี่ยนะจากงานเก่าๆโปรเจกต์เดิมๆเอามาปัดฝุ่นก็อาจจะนำโชคนำลาภมาได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นโชคก้อนใหญ่เลยนะหงมองแบบนี้นะมีเกณฑ์ที่จะรวยขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะคุณวันอังคารนะก็โชคลาภดีเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากบ้านเลขที่ได้นะคะดูจากบ้านเลขที่ตึกอาคารนะคะได้ นะแล้วก็ มีตรงไหนอีกนะ แล้วก็ยานพาหนะ นะ นะคะเพราะว่ามันขึ้นมากับเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นไปดูเลขรถของคุณไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถยนต์ก็ได้นะเนี่ยไปดูไว้นะคะแล้วก็เลขที่บ้านนะเลขที่บ้านนะคะบัตรประชาชนก็ได้นะดูตัวเลขมานะคะเลือกเอาเลยเพราะว่ายังไงคุณมีโชคอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าให้ดูตามหน้าไพ่เนี่ยหงมองว่าก็ เดี๋ยวนะคะจะมีเลขนะ เพราะว่ามันเห็นมันมีโชคใหญ่ไง ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้อยู่นะนะคะช่วงเดือนนี้นะกลางเดือนหรือสิ้นเดือนพฤษภาก็ได้นะคะมันมีเกณฑ์ได้เงินอยู่นะ มันจะมีเลขนี้นะคะ มี11นะคะ11 01นะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ09นะแต่09มันก็ไปแล้วนะแต่มันยังมีอยู่นะคะอาจจะตามก็ได้04นะ14นะคะ นะคะก็มีประมาณนี้ส่วนเรื่องสุขภาพนะสุขภาพชาววันอังคารระวังเรื่องศีรษะนะคะปวดหัวไมเกรนคิดมากนะอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดคิดมากนะคะเนี่ยมันมีเกณฑ์ปวดหัวน้ำนะคะน้ำในร่างกายน้ำในหูนะก็ต้อง พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะอย่าเครียดนะคุณเครียดหรือไม่ถ้าคุณนั่งอยู่ที่ร้านนานๆนะคะให้ลุกขึ้นไปเดินบ้างนะงานที่ต้องนั่งโต๊ะทุกอย่างนะลุกขึ้นไปเดินบ้างนะคะแล้วก็ระวังพวกความดัน นะท้องอย่าไปกินของดิบมากช่วงนี้ถ้าชอบงดไว้ก่อนนะคะเพราะอาจจะเจอเชื้อได้เพราะว่าช่วงตำแหน่งของท้องเนี่ยมันมีไพ่ Tower นะคะอาจจะปวดท้องได้นะก็มีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสุขภาพถ้าจะคิดจะทำบุญนะทำบุญเสริมลาภทำบุญเสริมดวงนะคะให้ไปบริจาคนะคะสร้าง ซ่อมวัดวาอารามนะคะซ่อมอะไรก็ได้ที่เป็นตึกรามบ้านช่องหรือเจดีย์นะคะหรือโบสถ์ก็ได้โบสถ์เก่าอะไรอย่างเงี้ยซื้อหลังคาซื้ออะไรแบบเนี้ยได้อีกอย่างหนึ่งก็ทำเกี่ยวกับพวกน้ำนะคะสร้างขุดบ่อบาดาลนะหรือตอนนี้ที่หงโพสต์ไว้ใน ตามช่องทางต่างๆนะคะพูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้นะเดี๋ยวโดนลบคลิปนะคะก็ดูที่ไบโอแล้วกันนะคะจะมีงานทำบุญนะคะของหลวงพ่ออินทวายก็สามารถไปร่วมงานได้เช่นกันนะคะทำงานทำบุญเกี่ยวกับน้ำจะได้เสริมให้โชคลาภเนี่ยมันมาชัดๆนะมันมาชัดๆนะคะก็สำหรับคนวันอังคารก็มีประมาณเท่านี้นะคะใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะก็สามารถติดต่อหงได้ตามหน้าไบโอนะคะก็คนวันอังคารมีแค่นี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ